ตะวะอีอะ วะจะดีจุดมกงะลาอมตะดา วะปะมะโนโออา มานาปิยาปาจาอา ตามดิเจหนึ่ง นาเดีย เดิน
เติมคำมาตรา
เรียงนำ อานา
แม่เกอ
เมเด
ใน
นาย
ประโยค
ดาเด
ให้
ไอ
สมบูรณ์
โนโบ
1 นัก
หนึ่ง ยะ
ท่องเที่ยว
ทอเดียว
ไม่
นาย
นิยม
เดินโด
ทัศนาจร
ดา ดาดาโด
ใน
นาย
ฤดู
เดินเอ
หนาว
นาว
2 มะนาว
จอ นานา
มีรส
มีเน
เปรี้ยว
เลียว
กว่า
วา
มะม่วง
มามัว
3 เจ้าบ่าว
ดาม จอดาว
และ
เน
เจ้าสาว
ดาดาว
กล่าว
ลาว
คำขอบคุณ
นักโอเอิน
ผู้
บือ
มาร่วมงาน
มามานา
แต่งงาน
นานา อี
4 คุณย่า
นอนา
เชี่ยวชาญ
นอนนา
ในการ
นานา
ทำขนม
นานาอม อา
5 ชาวนา
นอนา
ใช้
ยาย
เคียว
เดียว
เกี่ยวข้าว
อ อา
เมื่อ
เนื้อ
รวง
เดือด
ข้าว
อา
สุกเหลือง
โดดเดียว ตามดินแด ตอนดาเดีย
นักเรียน
จาเดีย
แต่งเรื่อง
เยเดีย
จากภาพ
อาอา
และ
เน
ตั้งชื่อ
ดาเด
เรื่อง
เนีย
โดย
เลย
ตอบ
ดาม
ถาม
อาน
แล้ว
แนว
เรียบเรียง
ยันเนีย
เป็นเรื่อง
แบบเนื้อ
เรื่อง
เนื้อ
ป่า
ปลา
ที่
ดี
อุดม
โดดโดน
สมบูรณ์
ดอเดิน
ในตอนสาย
ดาดาดอดา
ของ
คอ
วันหนึ่ง
บอเด
มีช้าง
ยินนา
ลิง
ยิน
กระต่าย
ดาจา
และ
เน
กระรอก
ดาโด
ชวนกัน
นอจา
ไปหา
บานา
อาหาร
อาอา
ในป่า
นาตา
สัตว์ทุกตัว
ดาเดือดัว
ล้วน
ดัว
มี
ดี
อาหาร
อาอา
ที่
ดี
ตัวเอง
ตัวเด
ชอบ
ดอม
จึง
ดึง
แยกย้าย
ยาดา
กั นไป
ดาได
ลิง
ลิง
ก็ไป
ดาได
หากล้วย
ดาเรือ
ที่
ดี
ตัวเอง
ตัวดี
ชอบ
นอ
ช้าง
นา
ก็ไป
นอดา
หาอ้อย
อาโดน
ที่
ดี
ตัวเอง
ตัวดี
ชอบ
นอ
กระต่าย
ดาดา
ชอบกินแครอท
นอดิน นอนอ
ก็ไป
นอดา
หา
อา
แครอท
เนนอ
มา
นา
กระรอก
ดานอ
ชอบกิน
ดอดิน
แอปเปิ้ล
ดอเบน
ก็ถือ
ดอดี
แอปเปิ้ล
ดอเบน
กลับมา
นานา
สัตว์ทุกตัว
ดาโดดัว
ล้วน
ดัว
แต่
แก
ขน
ยน
อาหาร
อาอาน
ที่
ดี
ตัวเอง
ตัวเน
ชอบ
นอ
เพื่อ
เนือง
กับ
ดัง
ที่พัก
ยาอา
อาศัย
อาได
ของ
กอ
ตัวเอง
เนดี
สัตว์
ดาน
ทุก
เก
ชนิด
นาดี
อยู่
ยื
ร่วมกัน
ยาดาน
อย่าง
ยา
มีความสุข
ดี ดีวาดื
ใน
นาย
วิถี
บีอี
ชีวิต
บีอี
ที่
บี
แตกต่าง
ยาดาความจริงอะ